สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา PUG Studio และหนังที่เราจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Quick and the Dead เรื่องราวการแก้แค้นของคาวบอยสาวเอเลนที่ถูกชะตากลั่นแกล้ง เธอเดินทางมาเข้าร่วมการแข่งขันสิงห์ปืนไวที่รวมเหล่ามือปืนพระกาฬตัวร้ายไว้รวมกัน และการชิงรางวัลเงินก้อนใหญ่ที่ต้องใช้ฝีมือและชีวิตแลกมา และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมและฟังการสปอยกับพวกเราได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ มีชายคนหนึ่งกำลังขุดทองอยู่ และเขาต้องรีบหันกลับไปมองคนแปลกหน้าที่เข้ามา เขานั้นก็ได้ชักปืนออกมาเล็งไปที่คนแปลกหน้า และร้องตะโกนบอกว่าอย่าหวังว่าจะมาขโมยทองไปจากเขาได้ก่อนที่จะเหนี่ยวไกปืน จนคนแปลกหน้าคนนั้นล้มลง ซึ่งชายคนนั้นก็รีบเดินเข้าไป แต่ทันใดนั้นกลับถูกหมัดเสยเข้าที่ปลายคางจนเขาสลบไป เมื่อตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าหญิงสาวหน้าตาสวยคนนั้นกำลังกระโดดขึ้นบนหลังม้าและเตรียมจะควบม้าออกไป ซึ่งต่อมาโจรสาวคนนี้ซึ่งเธอเนี่ยก็มีชื่อว่าเอเลน ไม่นานนักเอเลนก็เดินมาถึงที่พัก แต่ในตอนนั้นเจ้าของร้านที่ยุ่งกับการจัดร้านอยู่ เขากลับเมินเฉยเธอ และเขาก็คิดว่าเธอเป็นเพียงแค่สาวบริการ เอเลนที่โดนดูถูก เธอจึงเตะเก้าอี้ที่เจ้าของร้านยืนอยู่ออก จนเจ้าของร้านเนี่ยหน้าหงาย ด้านเจ้าของร้านที่สั่นกลัวก็รีบเตรียมห้องพักให้เธอทันที ในระหว่างนั้นมีชายอีกคนเข้ามาในร้าน ซึ่งชายคนนี้ก็ดูท่าทางเจ้าเล่ห์และกล่าวทักทายเอเลน และชวนเธอเล่นโป๊กเกอร์กับเขา แต่เธอเนี่ยก็ปฏิเสธไป เอเลนที่ไม่สนใจและเดินออกมาที่หน้าร้าน และนั่งลงที่เก้าอี้อย่างสบายใจ ซึ่งในตอนนั้นเด็กชายคนหนึ่งได้รีบเข้ามาขัดรองเท้าให้เธอ เด็กคนนั้นมองมาที่เอเลนที่มองไปยังบ้านหลังหนึ่งอยู่ ที่มีกล้องส่องทางไกลโผล่ออกมา เด็กชายคนนั้นบอกเธอว่านั่นเป็นบ้านของจอห์นแฮร์ลอดทุกคนที่นี่ต้องจ่ายค่าคุ้มครองให้กับเขา แต่เวลาไม่นานนักก็มีชายอีกคนที่ขี่ม้ามาอย่างรีบร้อน เขาเดินเข้ามาในร้าน ในเวลาเดียวกันก็มีชายอีกคนถูกซัดกระเด็นออกมานอกร้าน และชายคนนั้นก็รีบโดดขึ้นหลังม้าก่อนจะควบม้าออกไป ด้านชายคนเดิมได้เดินออกมา เขามองไปที่ชายที่กำลังควบม้าหนีไป ก่อนจะชักปืนจากด้านหลังยิงชายคนนั้นร่วงตกลงมาจากหลังม้า ซึ่งเด็กตาบอดเนี่ยก็เรียกชายคนนั้นว่าหน้าบาก หน้าบากนั้นมองไปยังเอเลนด้วยแววตาหื่นกระหาย ซึ่งมันเนี่ยก็บอกว่ามันเพิ่งออกมาจากคุกและต้องการอบาระหึ่มกับเฮเลน ด้านเอเลนเอง เธอเนี่ยก็ได้บอกว่าให้มันกลับไปอาบน้ำซะจะดีกว่า หน้าบากที่ดูจะอารมณ์เสียจึงทำลายข้าวของและเดินจากไป เมื่อถึงช่วงเวลากลางคืนเอเลนที่อาบน้ำแต่งตัวใหม่ได้เดินลงมาจากห้องพัก และในตอนนี้ในเมืองเนี่ยก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เธอเดินต่อไปยังที่บาร์ที่เปิดอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเจ้าของร้านก็ได้ประกาศถึงงานแข่งขันสิงห์ปืนไวที่จัดขึ้น ทุกคนที่เข้าแข่งมีสิทธิ์ได้เงินรางวัลใหญ่ถึง 123,000 ดอลลาร์ และนั่นมันก็ทำให้ทุกคนตาลุกวาว โดยการแข่งขันนี้จัดขึ้นโดยจอห์นแฮร์ลอดและเวลฟาโก ซึ่งหนึ่งในผู้ลงสมัครก็มีกุสสัน เขาเป็นแชมป์ยิงปืนไกลจากสวีเดนที่ออกตัวร่วมแข่งขัน และก็มีเอสชายที่ชวนเอเลนเล่นไพ่ก็เป็นคนที่2ต่อมา ส่วนคนถัดไปกลับเป็นหนุ่มน้อยเจ้าเสน่ห์รูปหล่ออย่างคิด และต่อมาก็มียูจินเด็กชายที่ดูอันธพาลและยังมีเคนเทลชายหนุ่มผิวดำที่ดูหยิ่งทะนงและชาวอินเดียนม้าลายจุดที่ขอเข้าร่วมด้วย ต่อมาคิดนั้นเดินมายิ้มและมาขอนั่งร่วมโต๊ะกับเอเลน เขาแนะนำตัวว่าเขาเป็นสิงห์ปืนไวที่ทางการตามล่าตัวหลายคดี แต่ไม่นานนักก็มีคนเดินเข้ามาในร้าน และนั่นก็คือจอห์นแฮร์ลอดเจ้าพ่อขายใหญ่ประจำเมือง หลังจากแฮร์ลอดมองไปที่กระดานด้านหลังร้าน เมื่อเขาเห็นรายชื่อของคิด เขาจึงบอกให้ใส่ชื่อของเขาไปในการแข่งขันครั้งนี้ด้วย แต่พอแฮร์ลอดนั่งลงได้ไม่นานกลับมีเสียงคนถูกโยนออกมาจากหน้าประตู แฮร์ลอดทักทายชายที่ถูกโยนเข้ามา ซึ่งเขาก็เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี เขามีชื่อว่าคอร์สและหนึ่งในลูกน้องของแฮร์ลอดก็ได้บอกว่าได้เผาโบสถ์ที่เป็นของคอร์สตามที่เขาสั่งแล้ว ก่อนจะขว้างแก้วน้ำไปที่เขา แต่คอร์สเนี่ยกลับรับมันได้อย่างสบาย แฮร์ลอดเลยสั่งให้ลูกน้องจับคอร์สแขวนคอยืนอยู่บนเก้าอี้ แฮร์ลอดนั้นก็เล็งปืนไปที่คอร์สแล้วขู่ให้เขายอมลงแข่ง เมื่อคอร์สปฏิเสธแฮร์ลอดก็ยิงปืนไปที่ขาเก้าอี้ แต่คอร์สนั้นก็ยังคงดื้อดึงไม่ยอมเข้าร่วม ในตอนที่แฮร์ลอดกำลังฉุนขาดและจะยิงอีกครั้ง เอเลนเนี่ยกลับยกมือเพื่อเข้ามาลงสมัครแข่งขัน แต่ทุกคนที่เห็นว่าเอเลนเป็นเพียงผู้หญิงก็พากันหัวเราะกันยกใหญ่ ด้านแฮร์ลอดเองนั้นก็ไม่ได้ห้าม แต่เขากลับบอกว่าที่ไม่อยากให้เธอเข้าร่วมนั้นเพราะผู้หญิงยิงปืนได้ห่วย และในเวลานั้นเอเลนก็ได้ชักปืนออกมายิงรัวไปที่เชือกอย่างแม่นยำจนเชือกมันขาดและช่วยชีวิตของคอร์สเอาไว้ มันทำให้แฮร์ลอดและทุกคนตกใจ เขาสั่งให้ใส่ชื่อเอเลนและคอร์สเป็น2คนสุดท้ายที่ร่วมแข่งขัน จากนั้นทุกคนก็พร้อมใจยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการบ่งบอกเริ่มสัญญาณการแข่งขัน เช้าวันต่อมาเอเลนก็ได้สะดุ้งตื่น เธอนั้นก็พบว่าตอนนี้เธอกำลังนอนอยู่ที่ร้านขายปืนของคิด คิดบอกว่าเธอชนะการแข่งกินเหล้าเมื่อวาน ส่วนคิดเองนั้นก็ถามเอเลนว่าเธอต้องการจะท้าดวลใคร เอเลนก็บอกว่าแฮร์ลอดแต่คิดกลับบอกว่าอย่าดีกว่า เพราะมีแต่เขาเท่านั้นที่จะชนะชายคนนี้ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เอเลนประหลาดใจคือแฮร์ลอดนั้นกลับเป็นพ่อแท้ๆของคิด ส่วนด้านคอร์สที่ถูกลากออกมาโยนทิ้งไว้ด้านนอก ไม่นานเขากลับโดนฟอยเล่นงานใส่ ฟอยท้าดวลคอร์สเขายังให้บรรดาลูกชายรุมทำร้ายคอร์สอีกจนสะบักสะบอม แต่ว่าในตอนนั้นเอเลนก็ได้เข้ามาช่วยอีกครั้ง เธอเข้ามาทักทายคอร์ส เอเลนถามคอร์สว่าไม่อยากแก้แค้นบ้างหรอ คอร์สนั้นก็บอกว่าใจจริงก็อยากฆ่าแฮร์ลอดเหมือนกัน แต่เขาคิดว่ามันเป็นบาปจึงไม่สามารถทำได้ เวลาต่อมาเอเลนที่เข้ามาในร้านเหล้าและมองไปที่แฮร์ลอดแต่ในตอนที่เธอจะชักปืนออกมาก็ถูกเคลลี่ชายขุดทองคนนั้นจับเข้าที่บ่าและขอท้าดวลกับเธอ เอเลนเนี่ยก็ต้องการปฏิเสธ แต่พอแฮร์ลอดได้ยินเขากลับถามว่าแล้วเธอจะมาที่นี่ทำไม เอเลนเนี่ยก็ตอบว่าเขาต้องการเงิน แฮร์ลอดจึงบอกให้เธอรับคำท้าซะ ไม่งั้นก็ออกไปจากเมืองนี้ และนั่นก็ต้องทำให้เอเลนรับคำท้าดวลในคืนนี้นะครับ และไม่นานตอนนี้จะถึงเวลาดวลคู่แรกแล้ว คิดและคู่ดวลของเขาคือกูดสันกำลังเตรียมปืนให้พร้อมสำหรับการดวล และกรรมการเนี่ยก็ได้บอกพวกเขาว่าเมื่อนาฬิกาถึงเวลาที่กำหนด พวกเขาถึงจะยิงปืนได้ เมื่อถึงเวลาดวลคิดที่ชักปืนไวกว่า ยิงเข้าไปที่แขนของกูดสันอย่างจัง แต่ในตอนที่คิดกำลังจะหันหลัง และมองถึงความเร็วของตัวเองอยู่ กูดสันเนี่ยกลับฉวยโอกาสเล็งปืนมาทางเขา คิดนั้นก็ไหวตัวทันได้และหันไปยิงกระสุนอีกนัดเข้าไปที่ขา ซึ่งก็มีคนมากมายร่วมแสดงความยินดีให้กับคิด แต่พอเขาหันไปเจอกับแฮร์ลอดแฮร์ลอดกลับบอกคิดว่าคิดยิงช้าจนนกมาทำรังบนหัวเขาได้เลย และนั้นก็ทำเอาคิดเสียหน้ามาก หลังจากนั้นการแข่งขันเริ่มดูเดือดขึ้น มีหลายคนถูกฆ่าตายลง และในที่สุดก็ถึงเวลาของคอร์สที่ต้องดวลกับฟอย คอร์สนั้นต้องการปฏิเสธ แต่ลูกน้องของแฮร์ลอดอัดเขาจนน่วม และพาตัวเขาไปที่ร้านขายปืนของคิด แฮร์ลอดให้คิดเอาปืนออกมาให้คอร์สเลือก คิดนั้นหยิบปืนที่ดีที่สุดในร้านออกมา แต่สุดท้ายแล้วแฮร์ลอดกลับเลือกเอาปืนที่ถูกที่สุดในร้าน และกระสุนเพียงนัดเดียวให้กับคอร์สไปดวล ก่อนจะถึงเวลาคอร์สยังถูกพาตัวไปยังสนามแข่ง เขาถูกผู้คนรุมปาของใส่มากมาย และในเวลานั้นคอร์สมองไปยังเข็มนาฬิกา คอร์สเอ่ยปากกับพระเจ้าว่าทรงอภัยในบาปครั้งนี้ด้วย แล้วเขาก็เหนี่ยวไกแต่ภาพที่ทำให้คนทั้งหมดตกใจก็คือคอร์สที่ชักปืนไวกว่า แล้วฟอยนั้นก็ถูกยิง ด้านแฮร์ลอดเลยเดินมาชมคอร์สถึงสัญชาตญาณที่เขายังคงมีมันอยู่ หลังจากแข่งเสร็จคอร์สเนี่ยก็ถูกล่ามโซ่เอาไว้ ไม่นานเอเลนก็เดินเข้ามา และชมคอร์สที่เขายิงปืนได้เร็วมาก เธอบอกว่าหวังว่าจะไม่ต้องเจอกับเขาในการดวล แฮร์ลอดที่ยืนแอบฟังอยู่ด้านหลัง ก็เดินออกมาพูดว่าคอร์สนั้นเคยเป็นพวกเดียวกับเขา เป็นพวกนอกกฎหมาย และเคยร่วมงานกับแฮร์ลอดด้านเอเลนที่ได้ฟังความจริงจากคอร์สถึงกับหัวเสีย เธอบอกว่าไม่น่าไปช่วยคอร์สเลย เมื่อถึงเวลาดวลคู่ของแฮร์ลอดแฮร์ลอดนั้นถามถึงเอสเรื่องที่เกิดขึ้นที่เอเดนวิล เอสนั้นบอกว่าตนใช้สองมือฆ่าคนไปถึง4คน แฮร์ลอดเลยบอกว่าความจริงแล้วเขาต่างหากที่ฆ่าไป2คน ส่วนแกเป็นแค่ไอ้กระจอกที่ชอบโกหกไปเรื่อย เอสที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบชักปืนใส่แฮร์ลอดแต่กลับถูกแฮร์ลอดที่ไวกว่ายิงสวนเข้าที่มือ ด้านแฮร์ลอดก็ยังท้าทายให้เอสชักปืนด้วยมืออีกข้างที่เหลือ แต่ก็ถูกแฮร์ลอดยิงเข้าที่มืออีกข้าง ก่อนด่าว่าเอสเป็นแค่คนโกหก แล้วเขาก็จัดการเอสลงไป ด้านเอเลนที่กำลังนอนหลับอยู่ เธอนั้นก็ได้ฝันว่าเอเลนนั้นเห็นแฮร์ลอดจับพ่อของเธอจะแขวนคอเขา ก่อนที่เอเลนจะสะดุ้งตื่นเพราะเคที่ได้เปิดประตูเข้ามา และก็บอกเธอว่ามีคนเรียกหาอยู่ ซึ่งเคที่นั้นเธอก็อวยพรให้เอเลนชนะ เอเลนที่เดินออกมาพร้อมกับคนที่รอดูการดวลของเธอ คอร์สนั้นก็แอบเตือนให้เธอฟังเสียงกิกก่อนเข็มนาฬิกาจะถึงเวลา เมื่อถึงเวลาแล้วเสียงกิกเนี่ยก็ดังขึ้น และมือของเอเลนก็คว้าปืนก่อน และก็ได้เหนี่ยวไกจนอีกฝ่ายนั้นกระเด็นไปตามแรงปืน ด้านคิดที่ดีใจจึงเดินเข้าไปหาเอเลน ซึ่งเธอนั้นก็คว้าตัวเขามาและเข้ามาจูมูก่อนจะหันไปมองที่แฮร์ลอดที่แสดงความยินดีกับชัยชนะของเธอ เมื่อเอเลนกลับเข้าไปในห้องกลับพบจดหมายเชิญให้เธอไปทานอาหารมื้อเย็นจากแฮร์ลอดซึ่งในตอนนี้เอเลนก็ได้ใส่ชุดราตรีที่ดูหรูหราพร้อมกับปืนขนาดเล็กที่ซ่อนเอาไว้ เมื่อถึงเวลาเธอก็เดินทางไปที่บ้านของแฮร์ลอดระหว่างทางนั้นเธอก็พบกับคอร์สที่กำลังคลานอยู่บนพื้นดิน เขาหิวกระหายน้ำคอร์สเนี่ยก็แขวะเอเลนว่าเมื่อคืนก็กับคิดวันนี้ก็กับแฮร์ลอดมีใครไม่สนใจเธอบ้างไหม เอเลนนั้นจึงบอกเขาว่ามันคือตัวคอร์สเองก่อนจะเดินจากไป ด้านคอร์สที่หิวน้ำก็พยายามจะจับแก้วแต่ก็ดันทำมันหกเอเลนนั้นเดินไปยังบ้านของแฮร์รอดซึ่งพวกเขาก็คุยกันไปสักพักแฮร์รอดเนี่ยก็ถามเอเลนว่ามาที่นี่ทำไมเธอเนี่ยก็บอกว่าเพราะต้องการเงินและในเวลานั้นเอเลนก็แอบหย่อนปืนพกขนาดจิ๋วออกจากชายเสื้อด้านแฮร์รอดนั้นก็เล่าต่อว่าพ่อเขาเป็นอัยการครั้งหนึ่งเคยให้เขานั้นดูคนถูกแขวนคอและเขานั้นก็บอกแฮร์รอดว่าบนโลกใบนี้มีคนเลวเยอะไปหมดและมีครั้งหนึ่งพ่อของเขาใช้ปืนที่มีกระสุนเล็งไปยังแฮร์รอดและลูกๆแต่สุดท้ายมันกลับไปชีวิตตัวเองเขาซะก่อนด้านแฮร์รอดเนี่ยก็เล่าไปด้วยหน้าตาที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและนั่นมันก็ทำให้เอเลนตกใจกลัวจนลุกหนีออกจากโต๊ะซึ่งแฮร์รอดนั้นก็ตามมาจับตัวเธอและถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ซึ่งเอเลนนั้นเธอก็บอกว่าเธอไม่ควรมาที่นี่เลยก่อนจะรีบเดินจากไปในรุ่งเช้าวันต่อมามีฝนตกลงมามันทำให้คอร์สที่กระหายน้ำเนี่ยดีใจมากเขาเล่าให้เอเลนฟังว่าเขาเจอกับแฮร์รอดในตอนที่ยังเด็กคอร์สนั้นก็เล่าต่อว่าแฮร์รอดเคยพาเขาออกปล้นธนาคารแต่ก็โดนพวกสหพันธรัฐดักซุ่มรออยู่หลังจากต่อสู้กันสักพักเขาก็ได้พบบาทหลวงคนหนึ่งที่ใจดีที่ได้ให้ที่ซ่อนตัวทำแผลและทำอาหารให้เขาจนเขานั้นแข็งแรงพอจะกลับบ้านได้แต่แฮร์รอดกลับสั่งให้คอร์สสังหารบาทหลวงคนนี้ทิ้งซะคอร์สที่ยังเด็กก็ไม่ต้องการจะทำด้านแฮร์รอดนั้นจึงใช้ปืนจ่อไปที่ท้ายทอยเขาแล้วนับถอยหลังทำให้คอร์สจำใจต้องสังหารบาทหลวงและหลังจากนั้นเขาจึงเหมือนคนถูกสาปและเขานั้นก็เตือนให้เอเลนอย่าเดินซ้ำรอยของเขาในเวลาเดียวกันแฮร์รอดได้เรียกตัวเคนเทลชายผิวสีมาถามว่าใครส่งเขามาจัดการกับตนเองแต่เคนเทลนั้นก็บอกว่าเขามาเพื่อลงแข่งขันและเป็นนักฆ่าจริงๆหลังจากฝนหยุดตกแฮร์รอดก็เดินออกมาด้านนอกพร้อมกับคิดแฮร์รอดบอกให้คิดล้มเลิกความคิดที่จะลงแข่งก่อนที่จะทำให้เขาขายหน้าแต่คิดเนี่ยกลับบอกว่าเขาจะเลิกก็ต่อเมื่อแฮร์รอดเลิกหลังจากไล่คิดกลับไปแฮร์รอดก็เดินตรงเข้าไปยังสนามเตรียมตัวเพื่อแข่งรอบ2ซึ่งเขานั้นก็ท้าดวลกับเคนเทลกรรมการเนี่ยก็แจ้งว่ารอบ2จะเป็นการดวลแบบเอาถึงชีวิตเคนเทลที่สงสัยจึงถามว่าแฮร์รอดนั้นเปลี่ยนกฎหรอแต่ตัวเขาก็ไม่มีปัญหาเพราะยังไงเขาต้องการจะฆ่าแฮร์รอดอยู่แล้วแต่เมื่อถึงเวลาดวลเขาก็ถูกแฮร์รอดยิงจนตายอย่างตกใจซึ่งแฮร์รอดนั้นก็ถามไปยังชาวเมืองที่ยืนมองดูเขาว่าทางที่พวกมันไม่มีเงินจะจ่ายค่าคุ้มครองให้เขาแต่กลับดันด้นไปหามือปืนมืออาชีพมาฆ่าเขาด้านแฮร์รอดนั้นก็ถามพวกเขาว่าจะเอาเงินมาจากไหนกันและในเวลานั้นเขาเนี่ยก็หันไปยิงใส่เคนเทลจนปืนหลุดออกจากมือแฮร์รอดก็บอกทุกคนว่าดีงั้นเขาจะเก็บเงินค่าคุ้มครองเพิ่มอีกเพราะตัวเขาเองนั้นเป็นเจ้าเมืองเป็นคนตัดสินใจว่าใครอยู่หรือตายและในเวลานั้นเคนเทลที่ยังไม่ยอมแพ้ก็ลุกขึ้นยืนและพยายามจะยิงแฮร์รอดอีกครั้งแต่ก็จบลงตรงที่แฮร์รอดนั้นเหนี่ยวไกมาปิดชีพนักฆ่าคนนี้และการดวลในคู่ต่อไปก็เป็นไอหน้าบากกับคิดแต่คิดเนี่ยก็จัดการกับไอหน้าบากอย่างง่ายดายทำให้เขาชนะผ่านรอบไปแต่ไม่นานก็มีพายุตกลงมากรรมการจึงเลื่อนการแข่งขันคู่ที่เหลือออกไปก่อนซึ่งในตอนนี้ทุกคนก็ต่างมานั่งรวมกันในบาร์แต่กลับมีเสียงร้องของเคที่ที่ร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นพร้อมกับเสียงของยูจีนและนั่นมันก็ทำให้เอเลนถึงกับหน้าเสียไม่นานก็เห็นเคที่วิ่งร้องไห้ลงมาจากด้านบนยูจีนที่เดินลงมาพร้อมกับขวดเหล้าหันไปบอกกับพ่อของเคที่ว่าไม่นานเคที่คงจะหาเงินได้มากแน่ๆจากนั้นยูจีนเลยเดินเข้ามาร่วมวงโต๊ะพนันที่เอเลนนั่งอยู่และมันก็บอกกับคนอื่นว่า เคที่นั้นดิ้นเหมือนปลาเลย ซึ่งเอเลนที่ได้ฟังเนี่ยก็โมโหจนซัดหน้ายูจีนร่วงไปลงจากเก้าอี้ ซึ่งยูจีนที่ลุกขึ้นได้ก็พยายามจะตรงเข้าไปทำร้ายเอเลน แต่เธอนั้นกลับอัดมันซะกระเด็น และตอนนั้นก็มีคนเข้ามาห้ามทั้งคู่เอาไว้ ยูจีนจึงขู่ฆ่าเอเลนอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้พวกเขาก็ออกไปดวลกันท่ามกลางสายฝน และเสียงปืนก็ได้ดังขึ้น ทั้งสองเนี่ยต่างสาดกระสุนใส่กัน แต่เป็นยูจีนที่เป็นฝ่ายถูกยิงจนร่วงลงไป แต่เมื่อมันพยายามยืนขึ้นมากลับพบว่าน้องชายเขาได้ถูกยิงไปแล้ว ยิ่งทำให้เขาโกรธแต่เอเลนกลับยิงซ้ำจนยูจีนนั้นล้มลงไป ยูจีนพยายามขอร้องเอเลนให้ไว้ชีวิตเขาด้วย ซึ่งด้านเอเลนเองนั้นเธอก็เริ่มลังเล แฮร์รอดเนี่ยกลับบอกให้เธอสังหารเขาทิ้งซะไม่งั้นจะถือว่าการดวลเนี่ยยังไม่จบ แต่เอเลนนั้นกลับเลือกจะหยุดแทน และเอเลนเองเธอนั้นก็เดินเข้าไปในร้านเหล้าซึ่งพ่อของเคที่ก็ขอบคุณเธอที่ช่วยทวงความยุติธรรมให้กับเธอ แต่ไม่ทันจะได้ดื่มยูจีนที่คว้าปืนมาได้กลับตรงมาที่เธอ และต้องการจะฆ่าเธอ และนั่นก็ทำให้เอเลนหันหลังกลับไป และก็นำยิงยูจีนจนมันตายไป เอเลนนั้นก็เดินเข้าไปดูศพของยูจีนที่ทำให้เธอชนะ เข้าไปต่อในรอบ 3 ด้านคอร์สที่เห็นท่าทางที่เศร้าของเอเลน จึงบอกให้เธอสารภาพบาปกับเขา แต่เธอนั้นกลับเลือกจะเดินจากไป ในวันต่อมาเมื่อฝนหยุดก็เป็นตาของคอร์สอีกครั้ง เขายังคงได้กระสุนแค่นัดเดียวเหมือนเดิม ที่คอกม้าในตอนนี้เอเลนที่ถอดใจนั้น เธอต้องการจะไปจากที่นี่ คิดที่เดินเข้ามาจึงบอกกับเธอว่าเขาชอบเธอและต้องการให้เธออยู่ต่อ คิดเนี่ยก็ถามเธอว่าเธอไม่ต้องการดูคอร์สแข่งขันแล้วหรอ เอเลนนั้นก็บอกกลับว่าตอนนี้เธอไม่สนใจอะไรแล้ว เอเลนได้เปิดประตูคอกม้าออก ซึ่งในตอนนี้ท้องฟ้าเนี่ยก็เป็นสีส้ม และพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้า เอเลนเนี่ยก็บอกคิดว่าเธอพอแล้ว ก่อนจะกระโดดขึ้นหลังม้าไป และควบม้าออกไป ในเวลาเดียวกันนั้นคู่ดวลของคอร์สในรอบนี้คือม้าลายจุด เขาบอกกับทุกคนว่าเขาไม่มีทางตายด้วยกระสุนปืน เมื่อถึงเวลาดวลเสียงปืนที่ดังขึ้นทำให้เอเลนที่ตัดสินใจจะไปจากที่นี่ต้องหันหน้ากลับมามองอีกครั้ง แต่เธอก็ตัดสินใจจะไปต่อ ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้คอร์สได้เป็นคนยิงโดนม้าลายจุด แต่เขากลับไม่ตาย งานนี้จึงทำให้คอร์สเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบซะเอง เพราะเขาได้ยิงกระสุนเพียงนัดเดียวที่มีไปแล้ว ด้านม้าลายจุดเองก็ยิงกระสุนเข้าใส่คอร์สแต่มันก็ไม่ถูกเลย ด้านคอร์สก็พยายามขอกระสุนอีกนัดจากแฮร์รอดเพิ่ม แต่เขาก็ปฏิเสธ คอร์สจึงหันไปขอกระสุนจากเด็กชายตาบอดที่กำลังคลำกล่องกระสุนหามันให้กับคอร์สด้านแฮร์รอดนั้นก็ยิ้มเยาะเย้ยคอร์สที่เคยบอกว่าจะไม่ฆ่าใครอีก และเลิกใช้ความรุนแรง แต่ในเวลาที่ความเป็นความตายนั้น เด็กตาบอดเนี่ยก็โยนกระสุนให้คอร์สและเวลานั้นม้าลายจุดเองก็เล็งปลายกระบอกปืนไปทางเขาแล้ว เมื่อเสียงปืนดังขึ้นกลับเป็นคอร์สที่ยิงแสกหน้าของม้าลายจุดจนหงายล้มลงไป แฮร์รอดก็แสดงความยินดีกับคอร์สที่รอดตาย ก่อนจะล่ามโซ่เขาไว้อีกครั้ง เวลาไม่ห่างกันเอเลนกลับไปที่สุสานท่ามกลางฝนที่ตก เธอกำลังร้องไห้ และเธอพบเจอกับชายแก่ที่คุ้นเคย แต่เมื่อจะพูดถึงพ่อของเธอ เอเลนกลับหยุดเขาไว้ ชายแก่บอกว่าถึงเธอจะตามหาหลุมศพของพ่อเธอก็คงไม่มีประโยชน์เพราะลูกน้องของแฮร์ลอดได้ทำลายหลุมศพและเผาจนไม่เหลือซากชายแก่พยายามบอกให้เอเลนไปท้าสู้กับแฮร์ลอดอีกครั้งแต่เธอกลับบอกว่าเธอกลัวตายชายแก่จึงบอกว่ามันแทบไม่ต่างกันถ้าเธอมีชีวิตแต่กลับหนีจากไปแบบนี้เพราะใจเธอไม่มีวันสงบและเขาก็มอบตรานายอำเภออันเก่าของพ่อที่เคยใช้ให้กับเธอและนั่นก็ทำให้เอเลนนึกถึงภาพที่เห็นพ่อเธอถูกแขวนคอยืนบนเก้าอี้ในตอนที่พ่อเธอกำลังจะตายเธอกลับวิ่งออกจากที่ซ่อนมาหาเขาจนเธอถูกแฮร์ลอดจับตัวไว้ได้เมื่อได้สติเอเลนเนี่ยก็รีบร้อนกลับไปที่บาร์เธอได้เดินขึ้นไปที่ชั้น2และบุกไปชิงตัวคอสจากลูกน้องของแฮร์ลอดเอาดื้อๆเธอพาคอสเข้าไปในห้องคอสที่ไม่เข้าใจและพยายามจะอธิบายเรื่องราวกับเอเลนแต่เธอกลับค่อยๆถอดเสื้อผ้าที่เปียกน้ำฝนออกทีละชิ้นต่อหน้าต่อตาเขาเธอเดินตรงมาหาคอสคอสจึงถามว่าเธอทำแบบนี้ทำไมเอเลนนั้นก็บอกว่าเพราะว่าพรุ่งนี้เขาอาจจะต้องตายก่อนที่ทั้งคู่จะอบาระหึ่มกันในตอนรุ่งเช้าเอเลนขอท้าดวลแฮร์ลอดแต่เขาเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะเขาต้องการดวลกับคีธลูกชายของเขาเอเลนจึงบอกว่าเธอจะฆ่าเขาให้ได้แม้ต้องตามไปฆ่าในนรกก็ตามบนกระดานนั้นก็ได้เขียนชื่อคีธที่ดวลกับแฮร์ลอดและคอสต้องสู้กับเอเลนเอเลนนั้นก็บอกกับคอสว่าเธอจะไม่ดวลกับเขาด้านคอสนั้นก็อยากให้เธอถอนตัวและเขาจะจัดการกับเรื่องแฮร์ลอดเองแฮร์ลอดที่ได้ยินแบบนั้นจึงบังคับให้เธอดวลกับคอสไม่งั้นเขาจะสั่งให้ลูกน้องฆ่าทั้งเขาและตัวเธอก่อนที่แฮร์ลอดจะตบหน้าเอเลนไปเมื่อถึงเวลากรรมการประกาศถึงเวลาแข่งรอบ3เอเลนเดินเข้าไปหาคิดที่ร้านปืนและพยายามขอร้องให้เขาเลิกดวลแต่คิดเนี่ยก็ปฏิเสธเขาบอกเอเลนว่านี่เป็นทางเดียวที่จะทำให้พ่อของเขาหันมานับถือตัวเขาก่อนจะเดินจากไปต่อมาคิดก็ยิ้มให้กับชาวเมืองที่ส่งเสียงเชียร์เขาก่อนที่จะเดินตรงไปที่สนามแข่งที่แฮร์ลอดยืนรออยู่เมื่อเจอหน้าลูกชายแฮร์ลอดนั้นก็บอกให้คิดถอนตัวซะคิดบอกทุกคนว่าตอนนี้พ่อเขาเริ่มจะแก่แล้วและเขาไม่เร็วเหมือนเก่าเมื่อนาฬิกาถึงเวลาเสียงปืนก็ดังขึ้นและคนแรกที่ล้มลงก็คือแฮร์ลอดเขากุมแผลที่คอที่คิดเป็นคนยิงแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนตกใจคือคำพูดของคิดที่พูดว่าเร็วเป็นบ้าเลยก่อนที่จะล้มลงไปเช่นกันคิดนั้นกุมแผลที่ถูกยิงที่ท้องซึ่งแฟนสาวของเขาก็รีบตรงเข้ามาหาเขาและเอเลนเองก็เข้ามาช่วยกดแผลด้วยคิดบอกเอเลนว่าเขาถูกยิงเขาร้องไห้และบอกเธอว่าเขายังไม่อยากตายส่วนด้านแฮร์ลอดเองนั้นก็ถูกยิงเข้าที่คอแต่กลับเดินตรงมาหาคิดที่ก่อนตายยื่นมือไปหาพ่อของเขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นใจลงไปและน้ำตาหยดสุดท้ายไหลออกมาจากดวงตาคิดแล้วก็ถูกเอเลนปิดตาลงให้เขาจากไปอย่างสงบแต่แฮร์ลอดกลับบอกว่าคิดเป็นแค่ชาวนาที่ไม่ใช่ลูกของเขาและแฮร์ลอดได้ให้ทางเลือกคิดแล้วแต่เขาปฏิเสธก่อนจะเดินจากไปแล้วก็ดูเหมือนว่าชายคนนี้ยังมีหัวใจเพราะเขาเองเนี่ยก็ดูเสียใจเหมือนกันด้านเอเลนที่เสียใจได้ตรงไปที่ร้านของคิดเธอก็เสียใจกับการจากไปของเขาเธอถามเด็กตาบอดถึงหมึกก่อนจะเคาะไปที่ถังใส่ดินระเบิดที่วางอยู่ใต้เตียงเมื่อออกมาเอเลนเธอตรงไปหาคอสที่นั่งซึมอยู่เมื่อถึงเวลาเอเลนนั้นก็เดินตรงไปยังสนามแข่งคอสเองก็ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอเอเลนมองไปยังคอสเมื่อนาฬิกาถึงเวลาแข่งแต่พวกเขากลับนิ่งเฉยแฮร์ลอดจึงขู่ว่าถ้าพวกเขาไม่ดวลกันเขาจะสั่งให้ลูกน้องสังหารทั้งคู่ คอร์สที่ร้อนใจก็บอกให้เอเลนชักปืนออกมาถ้าอยากให้เธอรอดและเสียงนับถอยหลังที่กดดันทำให้พวกเขาค่อยๆเข้าใกล้ความตายและเมื่อแฮร์ลอดนับจนถึงศูนย์ในที่สุดทั้งสองก็ต่างชักปืนออกมาพร้อมกันซึ่งคอร์สที่ได้ยินแฮร์ลอดเยาะเย้ยก็ตรงไปเล่นงานเขาแต่ทว่าก็ถูกลูกน้องเขาอัดจนคว่ำแฮร์ลอดเนี่ยก็บอกคอร์สว่าพวกเขาจะสู้กันตามกติกาแต่มันต้องเป็นพรุ่งนี้และคอร์สก็เลือกเวลาดวลปืนไปตอนรุ่งเช้าแต่หลังจากนั้นคอร์สกลับถูกลัสซี่ลูกน้องของแฮร์ลอดอัดและตีด้ามปืนเข้าที่ข้อมือของเขาแต่เมื่อถึงเวลาดวลแฮร์ลอดที่เห็นแผลบนมือของคอร์สด้านลัสซี่เองเนี่ยมันก็เริ่มกลัวและวิ่งออกทันทีแฮร์ลอดนั้นหันมาบอกคอร์สว่าเขานั้นใช้มือของเขายิงปืนได้ทั้งสองข้างและนี่ก็เป็นการเยาะเย้ยคอร์สก่อนจะหันไปหยิบปืนยาวยิงสังหารลัสซี่เขาได้บอกคอร์สว่าเขาอยากดวลกับคอร์สตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเขาแล้วด้านแฮร์ลอดเองนั้นก็สั่งลูกน้องว่าถ้าเกิดเขาแพ้ขึ้นมาก็ให้สังหารคอร์สทิ้งซะและนาฬิกาก็ถึงเวลาดวลในตอนนั้นเองทั้งคู่จะชักปืนดวลแต่ทว่าหอนาฬิกากลับถูกระเบิดทำให้ลูกน้องของแฮร์ลอดปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดและระเบิดนั้นยังทำลายอาคารรอบๆที่เป็นของแฮร์ลอดตามไปด้วยและเสียงรองเท้าคาวบอยที่เดินเข้ามาในสนามรบพร้อมกับภาพของเอเลนที่เดินมาอย่างช้าๆคอร์สที่ดูเหมือนจะรู้ก็ยังปืนยาวจากลูกน้องแฮร์ลอดพร้อมยิงส่งมือปืนของแฮร์ลอดในอาคารตายตามกันไปแล้วก็ยิงปืนสั้นคู่ของเขาเก็บคนที่เหลือจนหมดเขาบอกกับแฮร์ลอดว่าขอเปลี่ยนกฎนิดหน่อยนะให้ต่อสู้กันแบบแฟร์ๆแฮร์ลอดเนี่ยก็ถามเอเลนว่าเธอเป็นใครด้านเอเลนเลยโยนตรานายอำเภอของพ่อเธอให้เขาดูและบอกว่าแฮร์ลอดนั้นขโมยชีวิตเธอไปและเรื่องราวก็ย้อนกลับไปที่เอเลนนั้นยังเป็นเด็กอยู่และตอนนี้ก็ถูกจับและเธอก็ถูกบังคับให้ยิงปืน3นัดตัดเชือกเพื่อช่วยชีวิตพ่อของเธอแต่มันกลับกลายเป็นการสังหารพ่อของเธอด้วยตัวเธอเองจากนั้นพวกแฮร์ลอดจึงทิ้งเธอเอาไว้แฮร์ลอดที่ได้ฟังก็ได้บอกเอเลนว่าเธอมาเร็วไม่พอเมื่อการดวลเริ่มต้นขึ้นเอเลนก็โดนยิงจนเธอต้องร้องออกมาแต่แฮร์ลอดที่ดีใจในชัยชนะก็มองไปที่เงาของตัวเองและกลับพบว่าที่อกกลับมีรูที่ถูกยิงและในเวลานั้นเองเอเลนจะยืนขึ้นมาเล็งกระบอกปืนมาที่แฮร์ลอดและยิงเข้าที่กลางศีรษะจนตัวมันเองตีลังกาจนมันเนี่ยหน้าคว่ำไปเลยและเธอก็เดินไปที่ศพของแฮร์ลอดก่อนจะเตะมันอย่างรังเกียจและคว้าตรานายอำเภอของพ่อเธอโยนให้กับคอร์สเธอบอกว่าเวลานี้กฎหมายได้กลับมาในเมืองอีกครั้งก่อนจะขึ้นบนหลังม้าสวมหมวกใบเก่งและเธอเนี่ยก็ควบม้าจากไปภายใต้เสียงโห่ร้องของชาวเมืองที่ร้องยินดีให้กับฮีโร่ของพวกเขาแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับโดยหนังเรื่องนี้นั้นก็รับคะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.5 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไปอีก 58% และสุดท้ายก่อนจากกันนั้นผมก็ขอทุกท่านคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและในวันนี้พวกเรา PUG Studio ก็ต้องขอตัวกราบลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ